นายดะ
นายดะ
พรุ่งนี้อย่าลืมใช้หนี้ครู
พรุ่งนี้อย่าลืมใช้หนี้ครู
นะจ๊ะ
ทำไมรู้สึกวันนี้มัน เมื่อยเมื่อยยังไงไม่รู้อะไม่อยากเรียนเลยขี้เกียจเรียนครูเพ็ญศรีมากเลยอะบอกตรงนะเนี่ย
ทำไมอะ
ไม่รู้ดิฉันไม่อยากเจอหน้าแกวันนี้
เออเป็นไรวะ
แล้วฉันออกไปก่อนได้วะ
ไม่ได้
บอกฉันว่าฉันไม่มาเรียนได้ปะ
แกออกไปได้
นักเรียนทุกคนนำความเคารพครูเพ็ญศรี
ตะกุกตะกักจังเลยมันมั่นใจหน่อยสิลูก
นักเรียนทุกคนทำความเคารพครูเพ็ญศรี
สวัสดีครับ
สวยงามมากลูกทำให้ได้แบบนี้ทุกๆ ครั้งไป กลางเทอมแล้วลูกกลางภาคเรียนแล้ว ครูก็จะมาบอกทุกคนว่าเราต้องมีการทวงค่าใช้จ่ายระหว่างเรียน มีคนติดหนี้โรงเรียนค่ะ
ไม่ใช่ผมแล้วล่ะ
นายดะ
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
เอา
อ๋อมีหน้าล่ะ บอกไม่อยากเจอ
ห้าสิบบาทเมื่อไหร่จะจ่ายคะ
ห้าสิบบาท
เมื่อไหร่จะจ่ายคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้มั้งครับครู
พรุ่งนี้กี่พรุ่งละผัดวันประกันพรุ่งมากี่พรุ่งละจะปีหนึ่งละพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นั่นน่ะ
ไม่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับครู
งั้นทุกคน
ครับ
พูดตามครูหันหน้าไปมองนายดะ นายดะ
นายดะ
พรุ่งนี้อย่าลืมใช้หนี้ครู
พรุ่งนี้อย่าลืมใช้หนี้ครู
นะจ๊ะ
ผมเอาไปจ่ายก็ได้ครับครูพรุ่งนี้
แป๊บหนึ่งนะ จะได้เตือนความจำ
ต้องขนาดนี้เลยเหรอครับครู
ถือไว้เลยระหว่างเรียน
ต้องคืนแล้วแหละอย่างเงี้ย
จะได้ไม่อาย
เพ็ญศรี หลบเก่งเหลือเกินนะเองเนี่ย เน่ต้องให้ฉันตามมาทวงถึงนี่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวฉันจ่ายยังไม่มี
นี่เงินแค่สองร้อยบาทนะไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นแสนเลยแล้วทำไมต้องให้ฉันตามทวง
โอ้ย
กลับไปก่อน
ไม่กลับถ้าฉันไม่ได้เงินวันนี้ยังไงฉันก็ไม่กลับ
เออเอาแล้ว
ให้ยืมก่อนไหมคะ
ใช่มา
จริงเหรอนุ่นเดี๋ยวครูเอามาคืนนะสองร้อย
นี่ค่ะ แค่นี้ก็จบละ
ป้าครับทางทางนู้นนะ
โทษทีโทษทีป้า
ป้าได้เงินแล้วป้าป้า โอ้ย ไม่มีมารยาทเลยมาทวงได้ไงต่อหน้านักเรียน
เตือนสติครูครับครูถือไว้นะครับผมอ่า แล้วก็พูดพร้อมกันนะครับว่าครูเพ็ญศรี อย่าลืมคืนหนี้นุ่นด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
หรือว่าหักกันร้อยห้าสิบผมไปไหมฮะ
คนละเรื่อง
ไม่มีด้วย
เปิดหน้าสอง
สองร้อยป่ะครับครู
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า